กมนี้มีชื่อว่า intothedeadourdarkestdays เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พาทุกคนย้อนกลับไปเมื่อปี 1980 เกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดจากเมืองซอมบี้นะคะ หาของคราฟของเพื่อที่จะมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปให้ได้นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ความยากแบบปกติ เอาแบบกลางๆนะคะ เลือกผู้รอดชีวิต โอ้ มีหลายคู่เลยนะคะ เอาเป็นว่า eyeyabee ขอเลือกเป็นดาเรลกับลีโอแล้วกันนะคะ ตัวดาเรลเนี่ยคุณลุงฝั่งซ้ายเขามี skill คือเป็นท้องเหล็กกินได้ทุกอย่างโดยไม่เกิดอาการท้องไส้ปั่นป่วนใดๆเลยนะ แล้วก็นักแกะไม้ประดิษฐ์อาวุธระยะประชิดถูกลงนะ แต่ข้อเสียคือเป็นเชฟยอดแย่ <laughs> ทำได้แต่อาหารเละๆที่สถานีทำครัวนะคะ ส่วนลีโอฝั่งด้านขวาเป็นคนอึดถึกทน ผู้รอดชีวิตคนนี้ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้น้อยลง แล้วก็นักตีทรงพลังสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่อใช้อาวุธระยะประชิดนะคะ ส่วนข้อเสียคือตะกะเสียความหิวมากในแต่ละช่วงนะ เอาเป็นคู่นี้ละกันดาเรลลีโอนะคะ let's go เลย กลางวันวันพุธ 20 สิงหา 1980 นะคะ ที่หลบภัยนี้ใช้ไม่ได้ แผงกั้นมีสภาพย่ำแย่นะคะ นี่ไง อันนี้คือโต๊ะที่เราจะไปหาที่หลบภัยใหม่ นี่ไง 3 ที่เลยรอบๆบริเวณนี้ที่เราสำรวจได้อยู่นะคะ อุ้ยอันนี้คือภัยคุกคามระดับภัยคุกคาม2เลย แต่มีของเยอะเหมือนกัน ถ้าเราจะไปเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากอันนี้ก่อนนะคะ ภัยคุกคามน้อยๆนะ เตรียมของอุปกรณ์ที่เราจะไป เอาไขควงไปข้างนอก <laughs> แล้วก็เอาเป็นยาแล้วกัน ยาเล็ก อ่ะ เอาไปประมาณนี้ได้ปะเอานี้ไปด้วยนะคะ เผื่อห้องล็อกไปครับ let's go ยิ่งเยอะไม่ได้แปลว่ายิ่งดีเสมอไป ยิ่งมีผู้รอดชีวิตเยอะแปลว่ายิ่งต้องการอาหารเพิ่มยังไงล่ะ ถึงแล้วค่ะ แจโมเทล วันพุธที่ 20 นะคะ เราต้องย่อไปก่อน เพราะว่าตอนนี้ <laughs> ซอมบี้ เราเห็นซอมบี้แล้ว แต่ว่าข้างหลังนู้นน่าจะแบบยังไม่ได้ยินเราหรอกนะ เราเข้ามาในออฟฟิศเลยแล้วกัน อุ้ยเจอซอมบี้1ตัว เราเข้า มันไม่ขยับเนาะ เพราะงั้นเราเข้าไปจ้วงหลังได้เลย เอาเลย เงียบไว้ เงียบไว้ ได้อยู่ ตรงนี้ใช้ของใช้ไอเทมเราที่เราเตรียมมา เพื่อดูของนะคะ มีอะไรบ้าง อู้ ของเยอะอยู่ รูทมาให้หมด มีกาแฟ มีน้ำ แล้วก็อุปกรณ์คราฟทั้งหลายนะคะ ไป เงียบๆ ลีโอ เดินไปข้างหน้า อย่าส่งเสียง แง้มดูก่อนมีใครหรือไม่ ถ้าไม่มีเข้าไปได้เลย มืดใช้ได้ ไม่มีอะไรให้รูท เราไปต่อเลยค่ะ โอ้ยข้างนอกแล้วนี่หว่า เราต้องขึ้นบันไดตรงนู้นนี่ ไอ้ข้างนอกแบบนี้แหละน่ากลัวสุดๆเอ้ย ตู้กดน้ำมีอะไรให้รูทปะ นี่อาจจะมีของกินเยอะอยู่นะ นี่ไง น่าจะเป็นของกินที่แบบว่าเราประทังชีวิตได้ในแต่ละวันไป เป็นแบบโรงแรมอ่ะ ห้องเยอะมาก ขอสำรวจตรงนี้หน่อยนะคะ เราเดินไปได้ถึงเท่าไหนอ่ะ เราขึ้นบันไดตรงนี้ได้ อุ้ยมีซอมบี้ข้างบน เขาเข้าไปในห้องนั้นอ่ะฮะ ตอนนี้เรามองไม่เห็นแล้ว โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห มี เราสามารถฆ่ามันได้นะคะ ต้องรอให้มันหันกลับมาแล้วหันไปอีกรอบนึงก่อน หรือว่ามันจะไปทางนู้นเลยวะ เราเข้าไปเลย ขอดูหน่อย มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ย มันวนกลับมา อ๋อ มันวนกลับมาเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราก็ค่อยๆสเตลแล้วกัน เราปิดประตู อ่ะ แล้วก็แง้มดูแง้มดู เดี๋ยวรอให้มันวนหันหลังกลับไปปุ๊บเราเอาเลย ให้มันเดินมาสุดก่อน นี่ มันจะเห็นเราปะ <laughs> แง้มดู เฮ้ย มันเห็น เฮ้ย มันเห็นจริง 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 ฆ่ามันเลย ฆ่ามัน เรียบร้อย เราปิดประตู อุ้ย ประตูพังแล้วนี่ใช่ปะหวังว่าคงไม่มีเสียงเล็ดลอดไปถึงตัวข้างบนใช่ปะมันคงไม่มาหาเราข้างหลังใช่ไหม <laughs> น่ากลัวว่ะทุกคนบรรยากาศ สุดยอด อุ้ยมีของ เอาของกลับบ้านเรา โอ้โห กระเป๋าเต็มแล้ว อะไรที่ว่าทิ้งได้ อันนี้ทิ้งได้ไหม เอายามาก่อนแล้วกัน ยานะสำคัญกว่า กระเป๋าเต็มแล้วว่ากระเป๋าเราแบบน้อยมาก ซื้อกระเป๋าได้ไหม <laughs> มีด้านนอกด้วยนะคะ ซอมบี้ แต่อันนี้ไม่มีประตู ความจริงเราก็กลับบ้านเอาของไปเก็บได้ แล้วก็กลับมาอีกรอบได้นะคะ กลับก่อนไหม เพราะว่ายังไงก็รูทของไม่ได้อยู่แล้ว หรือว่าเราจะขึ้นไปเคลียร์ซอมบี้ข้างบนด้วยดิ อ่ะลองอุ้ยเดี๋ยว มันจะเห็นเรา มันเห็นเรา รอให้มันหันหลังไปก่อน มันไม่ลงบันไดหรอก โอ้ มันไม่ลง แต่ว่ามันหันมาทางนี้ว่าทุกคน มันจะเดินไปถึงไหนอะ อย่าบอกนะว่าหันมา อุ้ยไม่หัน เราสเตลได้เลย ลุงอย่าหันมานะลุง ลุงใกล้ถึงแล้วลุง เฮ้ยลุงจะหัน เฮ้ย โอ้โห กด E หายพอดีเลย ต่อยซัดนัวเพราะอาวุธพังนะคะ โอ้โห นอ <laughs> ลุงหันมาพอดีเลย ตัว E หาย อ๋อ อันนี้คือหลบได้ อ่ะฮะ ไปดูฝั่งนู้นแล้วกัน ไหนๆก็เดินมาฝั่งนี้แล้ว ลงบันไดตรงนี้ได้นะคะ มีซอมบี้ปะ ห้องนี้เข้าได้ปะวะ ไหนขอดูหน่อย แง้มดู มีของแหละ แต่ว่า เอ้ย อันนี้ใช่ซอมบี้ปะวะ ไม่ใช่ว่าเดินไปแล้ว <laughs> ลอง อุ้ยมันมีแต่มันอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราเงียบๆมันอาจจะไม่เห็นเราไง มีของให้ค้นนะคะ แต่กระเป๋าเต็มแล้ว โอ้โห มีของให้รู้เต็มเลย เอาง่ายๆนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดีกว่ากระเป๋าเราเต็มอ่ะ กลับบ้านเรา let's go <laughs> รู้ตัว ถ้ากลับมาอีกรอบมันดักรอแน่เลย มากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ดีใจเก็บกับของที่เก็บมาได้เยอะนะคะ ลีโอกับดาเรลเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมานะ แล้วก็อันนี้คือของที่เราหาได้ โอเค แผงกั้น โอ้โห แผงกั้นจะพัง เสียงขูดขีด มีเสียงขูดขีดแปลกๆดังมาจากหลังกำแพง คงเป็นแค่หนูแหละ <laughs> หนูตัวเบลเลอร์เลย ไอตรงที่แผงกั้นอยู่ตรงไหน เราซ่อมได้ไหม นี่ไง เราเพิ่มมา อุ้ยเยอะอยู่ แต่เราจะย้ายของอยู่แล้วนะ ซ่อมไปอันนึงแล้วกัน นี่คิวนึงนะคะ มันจะได้ประมาณ3ก้อน เอาแค่3ก้อนก่อน ลีโอทำงานไปแล้ว ต่อมาคือดาเรล ดาเรลตอนนี้ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ หรือว่าเอาดาเรลมาทำดีวะทุกคน แล้วก็เอาลีโอออกไปข้างนอกต่อ เพราะว่าลุงดาเรลไม่ต้องออกไปข้างนอกเนาะ เพราะว่า skill การในนี่ skill การต่อสู้มาเป็นของลีโอเลยนะ ของยังไม่หมด อุ้ยนี่ไง มันยังมีซอมบี้อยู่เห็นไหมทุกคน มันลดลงไปนิดนึงแล้ว เมื่อกี้ไอ้นี่เราพังไปแล้วอะไขควง เราเอาอันนี้ไปนะคะ แล้วก็อันนี้เอาไปหมดเลย ถ้าเกิดว่าใช้ไม่หมดก็เอากลับมาแล้วกันนะ เอายาไปด้วยนะคะ ไป ออกไปอีกรอบนึงลีโอ <laughs> เราต้องช่วยชีวิตลีโอไม่ให้ตายนะคะ <laughs> เกมนี้ถ้าเกิดว่าตัวละครตายก็คือตายไปเลยนะคะทุกคน มันไม่สามารถรีเกิดได้แล้ว ตายถาวร อุ้ย มันไม่รู้ตัว นี่เราออกมาตอนกลางคืนเลยเนี่ย มีของด้านหลังนู้นที่เรายังไม่ได้รูทนะคะ ส่วนด้านบนก็ยังไม่เห็นซอมบี้เพิ่มนะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า อันนี้รูทเสร็จแล้วขึ้นติ๊กถูกแล้วนะคะ ไอ้ที่เนี่ยมันใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้ไหม หรือว่ามันใหญ่เกินไปที่จะอยู่ มันทำให้ดูของได้ เขาแบบว่ายังไงอะ มันกว้างเกินที่จะสอดส่องดูแลอะ ต้องหาบ้านที่มันดีๆป่ะ อุ้ยอันนี้เข้าได้ป่ะ อ๋อเข้าไม่ได้ดีกว่า ไปด้านหลังค่ะ มันมีไอ้นี่อยู่ กระเป๋า จำได้ว่ามีกระเป๋าที่ต้องใช้ pick lock pickaxe เขาเรียกอะไรวะ <laughs> pick lock นี่ไง นี่ไง กล่อง มันกล่องนี่หว่า ไม่ใช่กระเป๋า มา เราเอาของมาแล้ว ข้างในมีอะไรอ่ะ ของดีแน่นอน มีอุปกรณ์ค่ะ อุ้ย มีชะแลง อู้ อู้หูความแรงประมาณนี้ อ๋อ แรงกว่านิดหน่อย ทนทานมากเลยด้วย เราใช้อันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ มันจะพังแล้ว เราขึ้นไปด้านบนได้ เราเคลียร์ซอมบี้ไป1ตัวแล้วนะ รอบที่แล้วที่เรามา เพราะงั้นอาจจะค่อนข้างปลอดภัย เราไปฝั่งซ้ายมาแล้ว ขอเช็ค เราไปฝั่งขวามาแล้ว ขอเช็คฝั่งซ้ายบ้าง นี่มีซอมบี้จริง แต่ว่ามันอยู่ฉากหลังอะดิ มันจะได้ยินเราปะ <laughs> ไม่ได้ยินหรอก ขนของต่อหน้า เอาของมา อุ้ยมีนาฬิกาปลุกด้วยเหรอ ทำให้เกิดเสียงดังต่อเนื่อง ไม่ เราเก็บก่อน เราเก็บ เราเอาไป เราไม่เอาไปด้วย เดี๋ยวมันเกิดเสียง ถ้าเกิดเสียงที่ตัวเราเนี่ยบอกเลยว่างานงอก อันนี้มีใครปะ มี มันเดินหรือเปล่า มันเดินด้วย เพราะงั้นรอให้มันเดินมาฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวฆ่ามันจากข้างหลังแล้วกัน โอเค ไปแล้ว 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 รีบ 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 ซัดเลย ซัดเลย โอ้โห ติดหลังด้วยประเด็น แสดงว่ามีแอนิเมชัน อันนี้คือหอดูดาวนะคะ เอาไว้เปิด map นี่คือที่ที่เราสามารถไปสำรวจเพิ่มเติมได้นะ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ไม่มีของอะไร เท่ากับว่าห้องนี้ก็ค้นหมดแล้ว เหลือแค่นาฬิกาปลุกที่เราไม่เอาไปแล้วกันนะ แล้วก็ฝั่งขวามีอะไรปะ หวังว่าคงไม่มีซอมบี้เพิ่มใช่ไหม ซอมบี้มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราเลือกมาที่ซอมบี้มันน้อยๆไง ฝั่งขวา อ๋อ นี่ฝั่งขวาที่เรามาไว้ แต่ว่าเราต้องเงียบๆ เพราะมันมีซอมบี้อยู่ตรงนี้ เราค้นของต่อหน้าก่อน มียา มีขวด ขวดนี่เอาไว้ทำอะไรอะ โยนล่อได้ จะเกิด อ๋อ โอเค อันนี้คือยาเนี่ย น่าสนใจมาก เอาอันนี้เก็บก่อนแล้วกัน เอายามาเพิ่ม เอาของที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันก่อนแล้วกันนะคะ ไปค่ะ ตรงนี้ก็มีของ โอ้โห กระเป๋าเต็มอีกแล้วเหรอ โอ้โห กระสุนด้วย แต่ไม่มีปืน เรารู้อะไรกลับมาไม่ได้เลย ไม้เนี่ยจำเป็นสุดๆ กาแฟเก็บก่อน เก็บไม้มา เอาไว้แบบตอกประตูกันไว้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาอีกรอบก็ได้ โอ้โห ที่นี่นี่หลายรอบมากเลยเนี่ยกว่าจะเสร็จ ตรงนี้ออกได้หรือเปล่า ถ้าเกิดกระโดดเนี่ยเสียงดังแน่เลยว่ะทุกคน อุ้ยไม่ มันไม่มีกระจกนี่ว่า ดีเลย สุดยอด เท่ากับว่าตรงนี้เราเคลียร์ซอมบี้หมดแล้วดิ ลงได้ละ ไปค่ะ กลับบ้านดีกว่า runner ปุ้ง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 ได้ของมาเพิ่มอีกเต็มกระเป๋า อยากได้กระเป๋าแบบใหญ่กว่านี้อ่ะ <laughs> ได้ไหมอ่ะ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โล่งใจที่เห็นว่าแผงกั้นซ่อมแล้ว เรียบร้อยนะคะ แผงกั้นยื้อเวลาไปได้อีกประมาณ3วันเลย แล้วก็ตอนนี้ดูซิว่าใครหิวใครอะไรไหม ง่วงนอนเหมือนลีโอจะง่วงนอนนะ และลุงเนี่ย ลุงออกไปลบข้างนอกได้ปะวะ <laughs> ความจริงที่ใหม่อะอยากให้ลีโอเป็นคนไปมากกว่า แต่เหมือนว่าลีโอจะเริ่มเหนื่อยแล้วนะประเด็นอะให้ลีโอไปพักก่อนแล้วกันนะ ไปนอนก่อนแล้วกันลีโอเอ้ย เดี๋ยวแรงหมดแล้วมันจะแย่ซะก่อน เตียงนอนอยู่ฝั่งไหน เตียงนอน เอาเตียงนอนอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ข้างล่าง ขึ้นมาข้างบนทำไมนี่ลีโอคุง อ่ะ แล้วก็สั่งงานผู้รอดชีวิต เอาลีโอมาพักผ่อนนะคะ อุ้ยนี่ไงมันขึ้นรูปบ้าน แสดงว่าเราไปที่นี่ได้ โอ้ my god แต่ว่าแผงกั้นก็จะภาพย่ำแย่เหมือนกันนะ เราลองย้ายบ้านไหมล่ะทุกคน เราให้ลุงไปที่นี่ ให้ลุงไปที่นี่เพราะว่ามันซอมบี้แค่นิดเดียว ลุงน่าจะไหวอยู่นะคะ ไม้นี้จะพังแล้ว เอาแฉลงไปแล้วกันนะคะ เอาแฉลงไปให้ลุง เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ไปให้ลุงด้วย ยา let's go ไปกันค่ะ ลุงอย่าตายนะ ลุงเขาไม่เก่งการต่อสู้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ไง โอ้ย ลุงพร้อมมาก ลุงพร้อมมาเลยอ่ะ ยับยุบยับยุบ มา let's go ค่อยๆนะคะ มีแฉลงอยู่ที่หลังไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น นี่คือที่ใหม่ ไม่มี ถ้าไม่มีก็เข้าได้เลยครับพี่ เปิดประตูไว้ก่อนนะคะ อุปกรณ์ของที่หลบภัย เคยมีใครซ่อนอยู่ที่นี่ สังหารภัยคุกคามทั้งหมดเพื่อย้ายเข้า แสดงว่าเราอาจจะไม่ต้องรู้ของเยอะมาก เราแค่ฆ่าศัตรูก็พอนะคะ อุ้ยมีข้างบนด้วยอะ เสียงดังปะวะ อุ้ยข้างบนมันรู้ตัวปะน่ะ รู้ตัวปะวะ อ๋อไม่นะ ขอเดินไปฝั่งขวามือก่อน แล้วค่อยขึ้นไปด้านบนนะคะ โอ้โห แล้วใครเอาเก้าอี้มาบังอะไรวะเนี่ย ไปไม่ได้ โอเค เราต้องขึ้นข้างบนแหละ มีแม่สาวซอมบี้อยู่ เราต้องรอจังหวะปะ มันเดินเป็น pattern ยังไงวะเนี่ย เดินไปฝั่งซ้ายมือสุดแล้วน่ะ ไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะ เดินอืดอาด หยุดมองทำไม ไม่เห็นหรอกใช่ไหม ถูกต้องหรือเปล่า ไม่เห็น <laughs> จำผิดแหละ อ่ะ โอเค นี่เดี๋ยวรอมันหันไปทางซ้ายมือนะคะ แล้วเราเข้าหลังเลย นี่มันหันแล้ว มันหันแล้ว เดินแล้ว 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 เดินสวนเลย เดินสวน มองไม่เห็นหรอก ไปเร็วลุง ลุง เร็ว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  อย่านะ อย่าหันมานะ อย่าหันมา เอาเลย อุ้ย แฉลงโคตรแจ่มอะ ได้เรื่อง ไม่มีของตรงนี้ โอ้ my god เราเคลียร์ซอมบี้เสร็จแล้ว ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มีปะทำไมมืดจังวะ ไม่มีอะไรหรอก ขอปิดประตู ขอปิดประตูก่อน เดี๋ยวมีคนตามเข้ามามันจะแย่ เราค้นของตรงนี้ได้ อุ้ยแต่ว่าของนี้เราไม่ต้องเอาไปก็ได้นะ เพราะว่าเราจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่อยู่แล้วนี่ใช่ปะ โอเค โอเค อันนี้คุยกับใคร เฮ้ย เกือบ เฮ้ย ลุงอย่าเดิน ลุงอย่าเดิน มันมีเสียงนะ ถ้าลุงเดินอะปุ่มคลิกซ้ายกับคลิกขวามันอยู่ใกล้กันโทษที <laughs> ไปค่ะ ตรงนี้คือบันไดโถงกลางนะ ไม่มีใคร ปลอดภัย ปลอดภัย ตรงนี้เป็นห้องนอนที่มีคน โอ้โห ปิดก่อนเลย นี่ไปเลย ไปเลย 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 ก่อนที่มันจะหันมา เร็วลุง เร็ว เร็ว ทันอยู่ สุดยอด ลุงดาเร็วโคตรอย่างเก่ง โคตรเจ๋งมากพี่ อ่ะ ครบถ้วนหรือยังนะ ยังใช่ปะ ยังมีซอมบี้อยู่ข้างบนแน่เลยค่ะ งั้นก็ขึ้นด้านบนเลย ดาดฟ้าเหรอ ดาดฟ้ามันจะมีคนไหม เราไปทางซ้ายก่อนแล้วกันนะคะ โอ้โห แล้วเราตีเทนนิสป่ะ อันนี้คือเทนนิสแม้ตีกันข้างบนนี้เลยนะ หรือตีแบด ไม่รู้เหมือนกัน ตีกันบนดาดฟ้าลมแรงน่าดู มีของ ขอดูอย่างเชิงหน่อย มีประมาณนี้ มีไม้ด้วยนะคะ เอาไว้ซ่อมได้ ไม่รู้อะไรเลยแล้วกัน เพราะเราจะอยู่ที่นี่แหละ บ้านเรา อ่ะ ต่อมาเรามาฝั่งขวาบ้างค่ะ อุ้ยมีเปิดแมปอีกแล้ว เปิดแมป เปิดแมป เย้ ได้ที่เพิ่ม โอ้โห 3ที่เลย กิฟฟิแนนซัม อู่แท็กซี่นะคะ แล้วก็เออริงได มีที่ให้สำรวจเยอะแยะมากมาย ลงไปด้านล่างดูอะ เบาๆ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 อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง ลงไปลงค่อยๆลงนะลุง ค่อยๆลง ย่อไว้ ย่อไว้ อย่าทำเสียงดัง ห้องนี้มีหรือไม่ แง้ม มีว่า มี มันเห็นปะวะ เดี๋ยวขอดู pattern หน่อย มันหันรีหันขวางตรงนี้ หรือมันไม่เดินวะทุกคน ถ้าไม่เดินเราเข้าไปได้เลยไหม ไม่เดินว่ะ ไม่เดิน ถ้าไม่เดินก็จ้วงเลยแล้วกันนะ เรียบร้อย เฮ้ย เราเคลียร์ซอมบี้หมดแล้ว ที่หลบภัยใช้ได้แล้วค่ะ โอเค กลับบ้านเรา กลับบ้าน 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 ไปเลย กลับบ้านดีกว่า ยาฮู ลุงดาเร็วเก่งสุดๆ เก่งที่สุดในโลกเลย แย่ กลับมาแล้ว ลีโอดาเรลนะคะ ผูกพันกันจากการเล่าถึงวันดีๆในอดีต ตอนนี้พวกเขาเป็นเพื่อนกันแล้ว อะ อยู่กันมากี่วันเราไม่รู้นะคะ สนิทกันแหละ ตอนนี้ลุงหิวข้าวนิดหน่อย มีข้าวอะไรกินบ้าง ก็กินขนมแล้วกันนะ ประมาณนี้ให้เขียว แล้วก็ เอ้า ตื่นแล้วเหรอเนี่ย สวัสดีลีโอ เราย้ายบ้านกันดีกว่าค่ะ นี่ไง เรียบร้อย ย้ายที่หลบภัยเลยค่ะ ไปเลย let's go เย้ ได้บ้านใหม่แล้ว ดีใจจุงเบย มา โอ้โห บ้านเราแบบ ถือว่าดีไหม ก็ดีได้เรื่องอยู่นะ นี่คือที่ที่เรามาเคลียร์ไว้นะคะ ดาเรล เก่งมากดาเรลคุง เอาเป็นว่า เอาดาเรลนอนก่อนแล้วกัน อ่ะ หลังจากไปรบมาคุณลุงต้องการพักผ่อน ต่อมาคือลีโอ ลีโอทำอะไรดี ทำไอ้นี่ดีกว่า craft ของ อุ๊ย จะว่าไปเราต้องให้ลุง craft ไอ้นี่ก่อนดีกว่า ลุงตื่นก่อนได้ป่ะลุง นี่ไงตัว craft เครื่องครัวดีกว่า เรามีของครบแล้ว นี่ไง โอเค ลุงทำงานอยู่ ถ้ากับว่าเราต้องเอาลีโอไปลุยใช่ไหม เรางั้นเรากินข้าวไปก่อนแล้วกัน กินข้าวอันนี้ไป สองอันนี้น่าจะเอาไปทำอาหารได้นะคะ เป็นวัตถุดิบ แล้วก็กินอันนี้ กินหมดเลยแล้วกัน เอาให้มันเขียวนะคะ ลีโอเหรอ สำรวจที่ไหนดีเรา เราไปมายังวะตรงเนี้ย เอเวอร์ไดยัง นี่เราไปโรงแรมมานี่ใช่ปะโอ้โห อันนี้ของเยอะ การแพทย์การอะไรหูดีว่า อันเนี้ย อันนี้น้อย เป็นบ้านนะคะ เป็นอู่ อุ้ยเราไปบ้านก่อนดีกว่า เอาเล็กๆก่อนแล้วกันนะ สิ่งที่เราอยากจะเอาไปเนี่ย ชะแลงโคตรดีอ่ะทุกคน ชะแลงแรงมาก แล้วก็อันนี้จะพังด้วย กีตาร์เนี่ยค่อนข้างช้า และเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะ รีบใช้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปสถานที่ใหญ่ๆ แล้วซอมบี้เยอะเนี่ย จะใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดัง เราใช้อันนี้แหละ แล้วก็ยา เรามียาใหญ่ เอายาใหญ่ไปด้วยนะ ประมาณนี้แล้วกัน ลีโอ ไปเลย ลีโอจะต้องไม่ตายนะคะ ลีโอต้องอยู่กับเราตลอดปี ไป อุ้ย ร้อนจัดอะ อย่างร้อนอะทุกคนดูไอร้อนข้างหลังดิ <laughs> เป็นเงาเงาแบบนั้นร้อนมาก รถสีแดง อุ้ยมีน้ำมันด้วยอะ มีน้ำมันคาไว้แบบนี้ เราค้นของได้ไหมอะ ไม่ได้หรอ อุ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไง อุ้ยมีซอมบี้ตรงนู้นด้วยอะ ลุงเป็นเจ้าของรถแน่เลยใช่เปล่า ลุง อย่ามานะ เบาๆ ลีโออย่าเสียงดังนะลูก ไปไปไป ขอดูหน่อย ไม่มี ไม่มี เจ้าของบ้านอยู่ข้างนอก <laughs> อ่ะ ถ้าเจ้าของบ้านอยู่ข้างนอกแล้วก็ปิดประตู ห้องนี้มีใครปะ มี อุ้ยมีว่ะทุกคนแต่ว่ามันน่าจะอยู่ข้างหลังอะมันไม่เห็นเราหรอก ใช่ปะวะเราจะ stealth kill ไม่ได้เนาะ มันเป็นฉากหลังโอเคเข้าใจถูกต้องแล้วแหละ แล้วก็ห้องนี้ก็ไม่มีเฮ้ย ซอมบี้น้อยมาก <laughs> เป็นไรวะติดอ่างซอมบี้น้อยมาก แล้วปิดประตูด้วยนะคะเดี๋ยวยุงเข้า ปิดสิ ปิดเบาๆด้วย ยังไม่เจอของอะไรเนี่ย นี่ไงนี่ไงเป็นครัวน่าจะมีของกิน ได้ของกินมาเพิ่มนะคะสุดยอดไปเลย ด้านหลังตรงนี้ มีใครปะวะ ฮัลโหล สวัสดี มีใครอยู่ไหมไม่มี มา เราขึ้นด้านบนตรงนี้ได้ ไปเลยค่ะ ซอมบี้มันมีนะมันมีแต่ว่าเราไปตีไม่ได้นะคะอุ้ยมีกล้องส่องทางไกล ใช้ก่อนเปิดแมปเพิ่มเติมนะคะจุดได้เปรียบโอบาปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันน่าสนใจมากแล้วก็319ถนนเรเดอร์ขอบคุณค่ะ ปิกนิกข้างบนหลังคาเหรอเนี่ยวิ่นอบอุ่นน่าดูเป็นร่องรอยของผู้รอดชีวิตนะคะ มีกรรไกรด้วยเหรอ โหกรรไกรทนทานแค่นี้ กดใช้ยังไงวะติดตั้งนี่ไง ลองใช้ดู <laughs> มันเล็กมากเลยใน tutorial มันก็มีให้ใช้เหมือนกันนะคะแล้วมันก็ทีเดียวพังไม่รู้ว่าในนี้จะทีเดียวพังหรือเปล่านะ มีนี่ไงมีจริงด้วย มา จ้วงหนึ่งจ้วงจังหนับ อย่า อาวุธถูกทำลาย จริงๆ <laughs> คือมันใช้ได้ทีเดียวจริงๆเพราะงั้นเราติดตั้งอันนี้ไว้ก่อนเลยกีตาร์เสียงดังไงถ้ากับว่าอันนี้เราหาของครบยังวะ อ๋อมีตรงนี้ใช้ lockpick แล้วก็หาของเลยอาจจะมีของดีอยู่นะคะ มีขวานมีไม้โอ้โหของดีมากเก็บได้พอดีเลยดีนะเราใช้กรรไกรไปนะคะมันจะได้ประหยัดช่อง หมดยังวะที่เนี่ย เรารู้ของหมดยังขอกลับไปดูในบ้านอย่างนี้นึงนะหมดแล้วแหละน่าจะหมดแล้วนะคะห้องนี้ดูไปแล้วเนาะ เนี่ยหมดแล้วหมดแล้วโอเคไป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 วิ่งเลยวิ่งเลย <laughs> ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินไม่ได้ยิน <laughs> ไม่มีใครได้ยินทั้งนั้นกลับบ้านเรา เย้ ลีโอรอดไปได้ เสร็จยังวะลุง ทำไมลุงเหนื่อยอะแล้วลุงคราฟของเสร็จยังอะ ลุงคราฟเสร็จยังวะขอดูโต๊ะครัวหน่อยอุ้ยลุงคราฟเสร็จแล้วนี่โต๊ะครัวอยู่ไหนอะนี่เหรอนี่ไง แต่ลุงทำอาหารไม่ได้ต้องให้ลีโอมาทำ ไม่งั้นครัวเละแน่ <laughs> ลีโอบอกขายแล้วเหรอเนี่ยทำไมถึงเป็นข้าตลอดเลยล่ะ อ่ะ ทำอาหาร มีอะไรบ้างซุสตูเนื้อโอ้โหน่ากินมากแล้วก็ซุปผักเราทำเนื้อไปก่อนแล้วกันนะทำเนื้อไป2ผักอีกอ่ะ ให้ลีโอเป็นคนทำแล้วก็เดี๋ยวให้ลุงดาเร็วไปต่อสู้ ลุงเหนื่อยลุงอยากนอน เวรละลุงอยากนอน รักษาโดยการฟื้นฟูเนี่ยอ๋อลุงเหนื่อยแล้วลุงออกไปไม่ได้ว่ะทุกคนทำไงดีอะนอนละ อีกคนคาบของอีกคนนอน <laughs> อ่ะข้ามไปเลยเนาะเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งนะคะ วันต่อมาวันที่ 23 สิงหาคม 1980 นี่บันทึกประจำวันนะคะดาเร็วสูญเสียความเหนื่อยไปก็คือเราหายเหนื่อยแล้วเอาว่าง่ายๆส่วนความสัมพันธ์กับลีโอดาเรลนะคะก็เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วรำลึกถึงสูตรเด็ดของครอบครัวเพราะว่าลีโอทำอาหารเสร็จแล้วนะคะนี่สิ่งที่ผลิตได้2อย่างเลยผักกับเนื้อนะเก่งมากทั้ง2คนโอเคค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะสำหรับ intothedead ครั้งแรกของเราก็ได้ประมาณนี้ดาเรลและลีโอยังมีชีวิตอยู่รอดได้นะคะถือว่าสุดยอดมากเก่งจริงๆทั้งคู่เลยนะเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ eyeyabee ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายครับผม